สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาไปไหว้พระที่วัดพิชยาญาติการามนะคะ หรือวัดพิชยานะคะ อันนี้เป็นองค์หลวงพ่อสมปรารถนานะคะ เดิมทีเดียววัดนี้เป็นวัดร้างค่ะ ได้มีการบูรณะขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โดยสมเด็จเจ้าพระยาพิชยานะคะ รัชสมัยของรัชกาลที่สามนะคะ เมื่อบูรณะวัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็น้อมเกล้าถวายให้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านพระราชทานนามใหม่ วัดนี้ว่าเป็นวัด เอ่อ พระยาญาติการามนะคะ ต่อมาเมื่อสมัยรัชกาลที่สี่ก็มาเปลี่ยนเป็นวัดพิชยาญาติการาม หรือคนทั่วไปเรียกว่าวัดพิชยาเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นแท่นบรรทมของเจ้าพระยานะคะ หรือทัดบุญนาคค่ะ ภายในวัดนี่ก็มีการจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้นมัสการ ด้านหน้าของโบสถ์นะคะ ก็จะมีการปิดทอง แล้วก็มีดอกไม้ที่เป็นพุ่มจัดไว้เรียบร้อยค่ะ ถ้าท่านใดไม่สะดวกก็ไปบูชาแล้วก็กราบนมัสการได้ค่ะ อันนี้เป็นพระมหาราชทั้งสามพระองค์นะคะ ที่ภายในวัดมีนี่สมเด็จพระนเรศวรนะคะ แล้วก็มีสมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้เป็นสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ ที่เราสามารถจะไปกราบมหาราชทั้งสามได้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ลายล้อมด้วยพระอรหันต์ทั้งแปดทิศค่ะ เราก็สามารถจะไปกราบแล้วก็เวียนเทียนได้บริเวณนี้นะคะ ซึ่งทั้งแปดทิศนี้ก็มีบอกไว้หมดเรียบร้อยนะคะ ว่าพระองค์ใดอยู่ทิศใดนะคะ เราก็สามารถที่จะเวียนรอบ บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ บริเวณวัดนี่ก็จะมีพระปรางทั้งหมดนะคะ สามองค์ด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ พระปรางตรงกลางนะคะ จะมีพระพุทธเจ้าด้านบนสี่พระองค์ค่ะ ภัทรกัปนี้มีทั้งหมดห้าพระองค์ รวมทั้งพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามพระปราง พระปรางกลางนะคะ จะเป็นพระสี่พระองค์ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะคะ หรือทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ย จะมีองค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะ ซึ่งเราสามารถจะขึ้นไปด้านบน ไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้เลยค่ะ ต่อจากทางด้านขวามือของท่านนะคะ ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทสี่รอยค่ะ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่ที่สามนะคะ นามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้านะคะ แล้วก็องค์ที่สองนี่ก็โกนาคมนะพระพุทธเจ้า ส่วนองค์แรกก็คือพระกุกุสันโธนะคะ ซึ่งด้านหน้าจะเป็นพระมาลัยตั้งอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เราเห็นนี่ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ก็เราสามารถที่จะขึ้นไปนมัสการกราบพระศรีอริยเมตไตรได้ หรือจะเวียนเทียนรอบใหญ่รอบองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลยก็ได้ค่ะ อันนี้เราถ่ายจากทางด้านหน้านะคะ พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ท่านก็ตั้งอยู่ในแต่ละทิศละทิศเช่นกันค่ะ เราสามารถที่จะไปกราบนมัสการขอพรได้ค่ะ แล้วก็เรามองมาทางด้านหน้านะคะ ถ้าเรียบเรียงแล้วเนี่ย ศิลปะความงามไม่แพ้กับพระปรางที่วัดอรุณนะคะ อันนี้ก็รอบระเบียงของพระปรางด้านข้างที่เราถ่ายเก็บมาให้ท่านดูนะคะ แล้วก็ยังมีด้านหลังของพระอุโบสถหลังแรกนะคะ ที่เราไปชมกันก็มีพระนะคะ น่าจะเป็นพระปางห้ามสมุทร อันนี้เป็นบริเวณที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งที่บอกว่าเราสามารถเวียนได้ อันนี้ก็คือพระน่าจะเป็นปางห้ามสมุทรนะคะ ที่ตั้งอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ แล้วก็ลายล้อมด้วย ข้อความความรู้ตามต้นไม้นะคะ แล้วก็มีพระอสิติมหาสาวก สร้างขึ้นรอบบริเวณวัด แปดสิบ รูปนะคะ ซึ่งมีประวัติพร้อมแล้วที่เราที่จะไปศึกษาค้นคว้านะคะ ส่วนทางด้านข้างมีหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทองให้เรากราบสักการะนะคะ เราก็จะไปชมว่าพระอรหันต์ทั้ง แปดสิบ รูป สร้างไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีประวัติไว้พร้อมเลยนะคะ บางรูปก็เป็นเอตทัคคะด้านในก็จะมีความหมายบอกไว้ค่ะ คลิปนี้ชมกันให้อิ่มๆเลยนะคะ มีรูปพระอรหันต์เท่าที่เราจะถ่ายมานี่ก็คาดว่าน่าจะครบถึง แปดสิบ รูปนะคะ ถ้าท่านใดมีโอกาสก็แวะเวียนเข้าไปนมัสการหลวงพ่อสมปรารถนา พระมหาราชทั้งสามพระองค์ พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันต์แปดพระองค์ แล้วยังมีทีเด็ดกว่านั้นค่ะ มีไอ้ไข่หรือที่เรียกว่าท่านไข่ของวัดพิชญาติด้วยนะคะ ซึ่งประชาชนจะหลั่งไหลกันเข้ามากราบ ขอพร แก้บนที่วัดพิชญาติค่ะ วันนี้เรากับเพื่อนนะคะ ได้มีโอกาสไปทำบุญกับพระครูไทยนะคะ ซึ่งท่านจะเคลื่อนกระบวนกฐินไปทอดที่วัดที่จังหวัดน่าน รายได้นี้ก็จะเอาไว้สร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เช่นกันค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านยังชมไม่เต็มอิ่มนะคะ ชมต่อได้ค่ะ มีที่เราถ่ายมานี่จะเป็นพระอสิติมหาสาวกครบทั้ง แปดสิบ รูปนะคะ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ